สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันที่ 14 เดือน 11 ปี 2024 ครับ พบกับผมริวอชิรกร นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index ครับ ปรับลดลงนะครับ 1.35 จุดครับ ลบ 0.09% ปิดที่ระดับ 1,450 จุด มูลค่าการซื้อขายครับ 5.87 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี 292 บริษัทครับ หุ้นที่ปรับขึ้นมี 218 บริษัทครับโดยดัชนีนะครับเคลื่อนไหวผันผวนนะครับคาดนักลงทุนสถาบันขายปรับพอร์ตนะครับหลังจากบริษัทจดทะเบียนรายงานผลประกอบการนะครับ Q3 ปี 2024 ใกล้ครบแล้ว ส่งงบสุดท้ายวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2024 โดย sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่มขนส่งครับ AOT กลุ่มธุรกิจประกัน TLI BLA และกลุ่มธนาคาร KBank TTB SCB KTB ส่วน sector นะครับที่ปรับขึ้นหนุนดัชนีครับคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ Delta Calcom และกลุ่มค้าปลีก CPALL CRC HomePro ครับคราวนี้เรามาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับ กลุ่มแรกครับ CPALL นะครับวันนี้บวกไป 2.38% ครับ โดย CPALL ครับประกาศงบ Q3 นะครับดีทุกรายการครับมีกำไรสุทธิ 5.6 พันล้านบาท บวก 27% year on year หดตัว 10% Q on Q แต่หากตัดรายการพิเศษนะครับหรือว่า FX loss เนี่ยค่าธรรมเนียมควบรวม CPX นะครับจะมีกำไรปกติที่ 6.2 พันล้านบาททรงตัว Q on Q แต่เพิ่มขึ้น 45% นะครับ year on year วันนี้ครับมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับรายงานดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม ปรับขึ้นครั้งแรกนะครับในรอบ 8 เดือน เป็นจิตวิทยาบวกต่อกลุ่มค้าปลีกนั่นเองครับ แนะนำซื้อ CPALL นะครับที่ target price 80 บาทครับผม ต่อมาครับ CRC นะครับวันนี้บวกไป 6.5% ครับ โดยนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยกลับมาจัดทำบทวิเคราะห์หุ้น CRC อีกครั้งนะครับ แนะนำให้ซื้อนะครับที่ target price 35 บาท หลังจากประกาศงบ Q3 นะครับดีเกินคาดมีกำไรสุทธิเนี่ย 2.2 พันล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 34% Q on Q และ 96% Year on Year ครับ ดีกว่าที่ Bloomberg Consensus คาดไว้ถึง 57% ส่วนหนึ่งนะครับมาจากรายการพิเศษนะครับ แม้ตัดออกกำไรปกตินะครับอยู่ที่ 1.85 พันล้านบาท ยังโตแรง 15% Q on Q นะครับ และ 39% Year on Year ครับ ต่อมาครับ TNP ครับ บวก 5.92% ครับ โดย TNP ครับ งบเด่นเช่นกันครับ Q3 เนี่ยมีกำไรสุทธินะครับ 47 ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้น 12% Q on Q และ 41% Year on Year ครับ ดีกว่าที่เราและ Consensus คาดไว้นะครับ 12%แนวโน้ม Q4 เนี่ยดีต่อเนื่องจาก High Season ของธุรกิจครับ และได้ผลบวกจากมาตรการนะครับแจกเงิน 10,000 บาท รวมถึงมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อเพิ่มเติมในช่วงปลายปีครับ เราแนะนำซื้อที่ target price 5 บาทครับผม ต่อมาครับแคลคอมครับวันนี้บวกนะครับไป 21.64% ปรับขึ้นแรงนะครับรับงบ Q3 ปี 2024 มีกำไรสุทธิ 684 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 85.8% year on year ผสานกับตลาดเนี่ยดักเก็งกำไรครับมีโอกาสได้ปรับเข้าคำนวณในดัชนีเซ็ต100 รอบใหม่คาดประกาศรายชื่อนะครับกลางเดือนธันวาคมนี้และเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 30 มิถุนายน ปี 2025 ครับ กลุ่มต่อมาครับฮาน่าครับวันนี้ลบไปนะครับ 13.57% โดยผิดหวังงบ Q3 นะครับมีกำไรสุทธิเพียง 338 ล้านบาท ลดลง 30% Q&Q ครับและ 50% year on year และต่ำกว่าที่เราและตลาดคาดไว้นะครับ 26-28% รวมนะครับ 9M 2024 นะครับมีกำไรเนี่ยคิดเป็น 55% ครับของคาดการณ์กำไรทั้งปีของเราเท่านั้นนักวิเคราะห์เนี่ยหลายท่านนะครับหลายสำนักเลยเนี่ยปรับคำแนะนำเป็นขายครับผม สุดท้ายครับ BH ครับผมลบไป 6.25% โดยนักวิเคราะห์ของเรานะครับออกบทวิเคราะห์เช้านี้เนี่ยโทนเป็นลบนะครับงบไม่ค่อยดีนะครับกังวลเนี่ยเสียลูกค้ากลุ่มผู้ป่วยตะวันออกกลางให้กับคู่แข่งนะครับหลัง BH เนี่ยแจ้งรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติลดลงส่วนทางกับ BDMS นะครับที่มีรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติที่เพิ่มขึ้นครับผม สำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสู่ประเด็นเซ็ตก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ